ว่าแบบพวกทำโปรเขาจะประเภทแบบว่า
รู้จักพี่รู้จัก
เดี๋ยวกูกันโปรให้อะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากให้มาเสกอ่ะจ่ายเงินมาหมื่นหนึ่งสองหมื่น
ใช่พี่ใช่
เราว่าเราหาเงินมายังไง เราเก่งจัง เราหาเงินได้ด้วยนะ ด้วยตัวเองด้วย แล้วหามาแบบวิธีไหนเดี๋ยวพี่จะบอกน้องนับกับครอบครัวน้องนับให้ฟังด้วยเนาะแล้วก็น้องหาเงินได้น้องไปแปรงฟันด้วยนะ อันเนี้ยพี่เป็นห่วงเนี่ยขายได้สองแสนขายโปรอ่ะลง story อ่ะขายโปรได้สองแสนไอ้ไอ้ไอ้นั่นก็โปรอันนี้ก็เลื้อนไอ้เหี้ยกูเจออะไรแต่ละวันวะพ่อบอกว่าไปอะไรนะคนดูไปไปสภาใช่ปะไม่ใช่เสียงมันมันจะมาเสียงมันอะไรเสียงมันโทรมาก็ปล่อยมันไปเลยถ้าเป็นมันก็ปล่อยมันไปเลยเดี๋ยวผมเองอะไรว่าไงครับ
เขานั้นเขาบอกเขาอยู่แก๊งแรงตามลมอะเขาบอกว่ามันอยู่ชัยนาท
ใช่
ดีครับพี่ตอน
สวัสดีครับ
เขาบอกเขาเคยเขาเคยคุยอยู่แล้วเขารู้จักอยู่
ใช่เหรอ
เขาบอกบางบางประเทศถึงกับต้องคุยกับมันเลยนะแบบขอร้องแบบอย่าอย่าไปลงเลยอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ
อืม
ลองลองเรียกปะล่ะ
เรียกใครครับพี่เรียกใคร
แรงตามลมเมื่อกี้ไงกลับมาเขาอยู่แรงตามลมเองชื่ออะไรไม่รู้อ่ะไอ้ท็อปรู้อะไรตามลมที่เอาคนชื่อออกเมื่อกี้ชื่ออะไรใครเป็นคนออก
คนไหนคนไหน
เดี๋ยวผมเช็ค
ใครเป็นคนทำคนออกแรงตามลมเมื่อกี้ว่าคนยืนยันชื่ออะไร
ไม่รู้ไม่ใช่เสียงไม่รู้หรอก
มัน อยู่มหาลัยเทคนิคชัยนาท
ไม่เจดึงก็ได้เอามาแล้วโอ้โหมันดึงมันใส่สภาเลย
นี่เลยมันมาถึงนี่เลยมันไม่หยุดมันไม่หยุดไอ้เหี้ยนี่สวย
เออมันมันต้องเจอมันต้องเจอจริงๆอ่ะมันจะได้สะดุ้งเฮียดไง
เอามันสักหลายๆล้านนะครับลูก
หลายล้านอะไรพ่อ
เพราะฟ้องแม่งเลย
ไม่ฟ้องได้ไหมขอบอกพ่อกับแม่หน่อยได้ไหม
แบบนี้ต้องกระเช้าสวยๆหน่อย
โอ้มาแค่นี้อย่ามาเลย
ปล่อยหนูคุยกับลูกแป๊บนึงได้ไหม
กรุณาถอดหมวกด้วยครับอยู่ในพื้นที่สภา
เป็นไงบ้างอะ
อะไรแป๊บนึงครับผมยุ่งอยู่
โอเค
ทำเพื่อมาขู่หวังเรียกเงินผมไม่ให้ ไอจีมันเพิ่งลง story ว่าทำโปรเมื่อกี้เออนั่นนั่นแหละมันก็มันก็ตามภาษามันอะมันต้องเจอแบบจริงๆจะจ่ายไงถูกไหมล่ะ อ๋อเบอร์เอ้ยได้เบอร์ ผมผมได้เบอร์แล้ว ผมได้เบอร์แล้ว แต่ว่าไม่ไม่คุยออกอันนี้แล้วกันผมผมได้เบอร์พ่อแล้ว ได้เบอร์พ่อเขาแล้ว มันอ่านว่าอะไรวะเนี่ย เลขประจำตัว เลขบัตรประชาชนอ๋อมีเลขบัตรประชาชนด้วย รู้จักนายกิติภูมิไหม กิติภูมิอ่ะ รู้จักไหมนายกิติภูมิอ่ะ คุ้นไหมหนูหนูไม่คุ้นหูเลยเหรอ กิติภูมิ น้องคุ้นหูไหมครับ โอ้โหมีวันเดือนปีด้วย น้องรู้จักนายกิติภูมิไหม แป๊บนึงนะผมได้เบอร์มาละ เดี๋ยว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 ผมให้ไปแป๊บนึงบอกเดี๋ยว ผมส่งให้อะ โดนาเซล่า
ลูกๆเขามาแล้วลูกคนนั้นอ่ะ
พี่ต๊อดพี่มันเอาผมมาเนี่ยพี่
ว่าไงครับ
มันเอาผมมาเนี่ย
เอ่อ
คนนั้นคนเนี้ยคนเนี้ยที่
มา ว่าไง
ที่รู้จักเขาอะ
อ๋อเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมพูดอะไรพี่คือ คือผมรู้อ่ะพี่
อืมรู้ว่ารู้ว่าไงครับ
แบบก็คือแต่ก่อนอ่ะ คือผมบอกได้คำเดียวผมเคยอยู่กับชุดเขามาก่อนแต่ตอนผมมาเล่นที่นี่ผมเลิกทุกอย่างเลยไง
อ่า
แล้วเขาก็แบบเหมือนไปเสกทุกที่ว่าตอนแรก
มึงปล่อยให้มัน
ผมบอกพี่
มาทำเสีย
คือยูยู
หาย
ดิฟใช่ไหม
ปล่อยไปง่ายๆ
ใช่พี่ใช่
อ๋อโอเคกำลังจะให้นายก
พูดล่ะ
ก็แบบ
โมมึง
ที่เก็ตว่า
แทนคน
ปล่อยไปไหน
เขาอะมาทำ STAR TOWN ตั้งแต่เปิดแรกๆ คือ เอ เอฟ เค หนึ่งวิพี่
อ่า แล้ว
แล้วเขามา
แล้วไม่แล้วแล้วที่เขาทำนี่เขาต้องการเลย
ผมไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันพี่ว่าผมไม่ได้ยุ่งอะไรกับเขาเลยตั้งแต่วันนั้นเป็นจนวันนี้ว่าผมเล่นแกงที่นี่ผมก็เล่นดีๆของผมลง Windows ใหม่อะไรมาเล่นเลยไง ผมก็เล่นดีๆอะ
อ่าฮะ
ผมแบบไม่อยากไปวุ่นวายอะไรกับเขาผมก็คิดว่าเดี๋ยวนี้กฎหมายมันแรงอะไรมันแรงไง มันก็เลยโดนกันเยอะ แต่เขาก็ทำเพื่อความสนุกอะพี่แบบไปทำลงให้คนคนในดิสเขาดูบ้างอะไรบ้างอะพี่
อ๋อก็คือแบบเรียกร้องความสนใจถูกไหม
ก็แบบทำให้มันเป็นกระแสขึ้นมาพี่ว่าแบบเออร้านกูไปทำที่นู่นที่นี่ได้นะอะไรประมาณเนี้ย
ขอเงินเขาเงี้ยเหรอ
ก็ไปเสกของอะไรประมาณนี้
อ๋อก็คือแบบว่าแบบมันมันเคยเป็นเหมือนสมัยมันมีที่หนึ่งอะเกมวอร์ซีรู้ไม่รู้ว่ารู้จักหรือเปล่านะแต่ว่าแบบพวกทำโปรเขาจะประเภทแบบว่า
รู้จักพี่รู้จัก
เดี๋ยวกูกันโปรให้อะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากให้มาเสกอ่ะจ่ายเงินมาหมื่นหนึ่งสองหมื่น
ใช่พี่ใช่เหมือนเอา contact พี่ใช่ใช่ใช่ก็เหมือนเซิร์ฟอื่นเขาก็มาขออ่ะ
อืม
ไม่ตายแล้วมึงทำไปเถอะไอ้เหี้ย
มันไม่ตายหรอกเอ้ยแล้วแล้วแล้วทีนี้ยังไงเองพอเองออกมาจากมัน
เข้ามาคุยข้างในดีกว่าพี่
แบบว่าแล้วเองเองเองออกจากมันแล้วเองบอกว่าไงต่อ
ผมคือส่วนตัวผมแบบ ผมแบบบางทีก็ไปอุดหนุนดูเชิงดูอะไรเขาบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าผมอะไม่ได้ยุ่งอะไรกับเขาเลยไงส่วนตัวแบบเป็นการส่วนตัวแล้วเพราะผมตอนนั้นผมตอนนั้นเนี่ยผมบอกตามตรงคือ ผมแบบที่ไม่ได้มาเล่นจริงจังแบบผมก็ไม่ได้อะไรกับเขาเลยผมก็อุดหนุนอะไรเขานี่แหละที่เซิร์ฟอื่นอ่ะแต่เซิร์ฟนี้ผมก็ไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะผมไปอุดหนุน
มันไม่หลอกหรอกครับเพราะเจ้าตัวมันมันพูดเอง
เป็นแบบ คือผมจะบอก
คือเจ้าตัวมันพูดเอง
เขาใช้ไอ้โปร
แล้วก็ถ่ายให้เห็นด้วยว่าว่าเล่นอยู่
ที่แบบ มินิเกมตกปลาไหมพี่
อ่าอ่าเข้าใจ
เขาขายตัวนั้นอยู่พี่ผมซื้อมาแต่ผมไม่ได้ใช้อะไรเลย ผมก็ดูว่ามันเป็นยังไง ผมก็เห็นเอามาใช้ดีว่าเฮ้ยถ้าเอามาเล่นแม่งก็ไม่คุ้มอยู่ดี เพราะว่าเราเล่นแก๊งเราโดนแบนอะไรมามันไม่สนุกอะพี่ ผมก็เลยแบบไม่ได้ยุ่งอะไรตรงนั้นเลย
อ่าฮะ
ผมก็เลยเล่นดีๆ เพราะว่าเขาก็ทำขายของเขาไปเรื่อยเงินของเขาอ่ะพี่เขาก็ทำนู่นทำนี่อะไรเขาอ่ะบางทีก็มีพวกพวกเรื่องบัญชีม้ามาพัวพันนะพี่แบบฝากคนนู้นคนนี้โอนอะไรประมาณเนี้ยตอนเสกของอ่ะ
โอ้ยเหี้ยนี่เต็มระบบ
อืม ก็มันมันถ่ายลง story มันอะเห็นไหม
เดี๋ยวพี่ปิดเสียงให้ผมแป๊บหนึ่งได้ไหม
โอ้โห อย่างซวย ขนาดเพื่อนมึงยังบอกมึงเลยมึงไม่มึงไม่มีมึงไม่มีสมองเหรอฮะมึงฟังกูนะ เพื่อนที่เขาอยู่กับมึงอะ เขายังคิดได้เลย รู้ไหมเขาคิดว่าอะไรเมื่อกี้เขาบอกว่ามึงมึงมาทำอย่างเงี้ยคือมึงเอามาโปรโมทใช่ไหมเอาเอาเอามาโปรโมทอ่าไอ้ที่มึงขายใช่ไหม แล้วมึงก็เอาเอาเงินตรงนี้ไปเลี้ยงคนไอ้เลี้ยงพ่อแม่มึงใช่ไหม เออถูกปะ แล้วทีเนี้ยน้องมันก็บอกอีกว่าเราไป เอาความสบายของตัวเองลำบากของคนอื่นอ่ะมันมาใช้ใช่ไหมเดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวพี่จะทำเดี๋ยวพี่จะลองทักให้ดูแล้วพี่ก็จะคุยให้ดู อืม ก็คือน้องมันบอกว่า มันทำอย่างเงี้ยทุกเซิร์ฟ เข้าใจไหมเพื่อไปเรียกเอาเงินกับเขา งงไหม คือมันไอ้น้องคนเนี้ยเคยอยู่กับมันมาแล้วทีเนี้ยมันไม่ได้อยู่กับเขาแล้ว ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วแล้วก็ไม่ได้เล่นด้วยกันเลย ออกห่างอ่ะ น้องมันบอกว่ามันก็ตรงนี้มันก็รู้ว่ามันอยากเล่นดีๆอะแล้วมันรู้ว่าสังคม FiveM มัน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 แรงอ่ะเออมันก็หาเงินโดยการที่แบบว่ามาเลี้ยงพ่อแม่มันอ่ะก็มาโปรอ่ะเพื่อจะขายกันโปรอะไรอย่างเงี้ยจะมาเก็บทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนอย่างเงี้ยว่ามันทำได้นะอะไรอย่างเงี้ยโปรอย่างนี้อย่างนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยน้องมันบอกว่าตอนนั้นมันเคยมาโปรแล้วทีเนี้ยมันดีใจเรื่องที่มันโปร STAR TOWN ได้แล้วเพื่อนมันบอกแล้วเอามาโชว์ให้มันดูโปรตกปลา เอ เอฟ เค อืมแล้วทีเนี้ยพี่ถามว่าแล้วในรูปอะที่มันลง story อะมันตัวมันคือมันตัวจริงไหมมันบอกตัวจริงครับพี่ใช่ตัวจริงครับพี่ตัวจริงมันบอกอืมนั่นแหละชื่อชื่อชื่อจริงอันนั่นแหละใช่ชื่อจริงนามสกุลเขาเขาก็เอาเอาเอามาตั้งรับไม่ใช่บัญชีม้าหรอกมั้งอันนั้นน่าน่าจะบัญชีจริงด้วยแล้วก็น่าจะมีเคยมีบัญชีม้าด้วยเขาบอกเอามาหากินไอ้ความลำบากคนอื่นนะผมผมไม่ไม่ชอบผมเลยออกห่างเขาเขาบอกอย่างนี้อืม
Hey, wake up.
อะไรอ่ะมันบอก
Hey, wake up.
มันบอกติดต่อส่วนตัวหน่อย มันทักเฟซพี่ไป ไม่ต้องมาทักทักเฟซผมมาทำไมผมไม่ตอบผมไม่คุยแป๊บนึงนะผมปิดเสียงก่อนนะโดโป๊กมาโตขอปิดเสียงก่อนนั่นแหละครับก็ตามนั้นตามนั้นน้องเขามีประมาณนั้นแล้วกัน
Sound muted.
ไม่มันน้องมันต้องเจอจริงๆอ่ะมันมันถึงจะรู้เลยประเภทแบบเนี้ยหาแดกหาแดกง่ายๆแบบเอาโปรมาขายมาอย่างเงี้ยจริงๆเดี๋ยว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 ก็เดี๋ยวก็รู้ครับเดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย โบกระจอกเนี้ยเขาไม่เขาไม่เช่าหรอก จริงๆอยากโดนเสกสักพันเอ็มอ่ะ อืม โด ก็ โดบอกว่าไม่ต้องไปอะไรเยอะแล้วพี่ ประมาณนั้นเองเดี๋ยวเดี๋ยวที่เหลือโดรับจบ น้องไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวพี่ช่วยบอก เพราะญาติญาติพ่อแม่พี่น้องน้องให้โอเคไหม น้องชาย โอเคไหมครับ น้องเลิฟ แล้วที่อยู่อันนี้อันนี้น่าจะจริงนะ เดี๋ยวพี่จะอ่านให้ฟังใหม่ น่าจะจริง อ่ะฟังนะเดี๋ยวพี่อ่านให้ฟัง อ่า คนนี้น่าจะใช่ ใครชื่อเด็กเด็กชายอะไรเนี่ย อ่านว่าอะไรวะเด็กชาย เวเวเววันเหรอเวจันหรือเววันอะ บัตรประชาชนมีหมดเลย แล้วก็ผู้ปกครองในกิตติภูมิน่ะคือใคร ชื่อเล่นอะไรนะนับเหรอนับ น้องนับ นายกิตติภูมิ โอ้ ของจริงไหมล่ะ นั่นแหละก็ตามชื่อเฟซอ่ะ เขาก็ตั้งชื่อเฟซมาอย่างนั้นก็เหมือนอย่างนั้นเลยน่าจะใช่คนเดียวกันที่ผมทักไป แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรอพ่อแม่ เดี๋ยวรอเขาตอบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะ บอกให้ เหมือนที่น้องทำเลย พี่จะบอกผลงานน้องเลยว่าว่าน้องแบบหาเงินเก่งมาก หาเงินเก่งจะจัดๆโอเคไหม ชื่อนับ ชื่อเล่นชื่อนับเปล่าน้องนับ ฮัลโหลนับอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ฮึม หาเงินอะง่ายไป เนาะ จะไปหลอกเอาเงินคนอื่นอะไปหลอกได้แต่มาหลอกกับพี่ไม่ได้หรอก น้องนับ เพื่อนน้องนับมาหาเพื่อนเพื่อนแล้วนะเนี่ยเพื่อนน้องนับบอกหมดเลย โอ้ยเราเป็นน้องนับด้วยเหรอ ใช่ปะ งั้นแล้วฟันแบบเรียงอย่างเงี้ยยังไม่ได้นอนเลย น้องนับ ชื่อเพราะเชียวนะน้องนับ อืม น้องนับเกิดวันที่สิบเอ็ดป่ะ โอ้ยเกิดวันที่สิบเอ็ดใช่ไหม เดือนพฤษภาคมด้วยถูกป่ะผมพูดถูกไหม ฮัลโหลน้องนับอยู่ไหม เดี๋ยวนี้ไงอยาก พอมีของดีอยากอยากจะให้แบบพวก แบบ ให้พวกปลาใหญ่ๆแบบซื้อช่วยซื้อปลาอะไรอย่างเงี้ย ได้ป่ะ ยกตัวอย่าง โทษทีกูไม่ซื้อกูไม่ซื้อหรอกโปรมึงมันกระจอก จะมาอุดให้พวกกูไม่ไม่ต้องอุด เดี๋ยวกูจะไปอุดฟันมึงเองไงไอ้ข้างล่างอะน้องนับ
ครางชื่อโป๊ตบ้านฉางให้กูหน่อย กูขอลั่นลั่นเลยนะ ตะตุงตวง
น้องนับอยู่ไหมครับ น้องนับยังอยู่ในช่องไหมครับ แป๊บนึงนะเหมือนจะมีนะ มีน่าจะมีพวก TikTok ของของพี่เราด้วยเนี่ยมี TikTok Instagram มีไลน์ด้วยนะเนี่ย พี่ว่าต้องตอบเขาต้องตอบสักสักสักวิธีหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวเอาให้ดูอ่ะแล้วก็จะเล่าให้ คุณพ่อคุณแม่เราฟังก่อนอันดับแรก โอเคปะ เดี๋ยวเล่าก่อน ว่าหาพวกเราว่าว่าเราอะเก่งเรื่องหาเงินแล้วหาเงินมายังไงโอเคไหม แล้วจะเอาให้ดูด้วยเหมือนกัน เราว่าเราหาเงินมายังไงเราเก่งจัง เราหาเงินได้ด้วยนะด้วยตัวเองด้วยแล้วหามาแบบวิธีไหนเดี๋ยว พี่จะบอกน้องนับ กับครอบครัวน้องนับให้ฟังด้วยเนาะ เดี๋ยวพี่จะบอกให้ อืม โอเคไหมครับน้องนับ แล้วก็น้องหาเงินได้น้องไปแปรงฟันด้วยนะ อันเนี้ย พี่เป็นห่วงเนี่ย เนี่ยพี่เป็นห่วง อันเนี้ย ของพี่มันเรียงกันอยู่เลยแต่ของน้องมันห่างกันเกิน โอเคไหมครับน้องนับ แปรงฟันด้วยนะ
ฮัลโหลครับพี่ผมขอคุยด้วยหน่อยแป๊บหนึ่งได้ไหมพี่
แปรงฟันด้วย
ผมขอคุยด้วยหน่อยแป๊บหนึ่งได้ไหมพี่ พี่พี่ปิดให้ผมแป๊บเดียวเดี๋ยวผมบอก
ได้ครับได้ได้
ได้พี่ผมขอคุยด้วยแป๊บ
ฮัลโหลเด็กน้อยอยู่เลยเหรอเราอะ น้องนับ โอ้โหทักไปหาเพื่อนเร็วเลยนะ ทักไปด่าเพื่อนทำไมอะ กลัวความลับหลุดเหรอโอ้โหไม่หลุดแล้วน้องตอนเนี้ย น้องนับ แหมทักไปหาไปด่าเพื่อนเร็วจังเลยอะ ด่าเขาเต็มระบบเลยเนี่ย ด่าเพื่อนเต็มระบบก็เพื่อนเขาไม่ได้นิสัยเหมือนมึง อืม ทักไปหาเพื่อนแล้วล่าสุด ทักไอ้สองคนนี้ไป น้องน้ำทักไปน้องน้ำ อืมเดี๋ยวรอเพื่อนผมตื่นมาก่อน เนี่ยผมตื่นมาผมว่ายังไงก็ตอบเดี๋ยวผม add ไลน์เข้าไปด้วย แป๊บนึงพ่อแป๊บนึง
นะครับ
แป๊บนึงครับ โลโล ไม่ค้างว่ะโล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 
ไปแล้วมั้ง
แหมชื่อซะน่ารักเลยน้องน้องนับ ผมออกเข้าใหม่ก่อน ฮัลโหลน้องงานเร็วเหมือนกันนะเราอ่ะ พี่อ่านพี่อ่านถูกปะ พี่รู้หมดเลยนะ หาเงินเก่งด้วยนะเราเดี๋ยวเราบอกพ่อเดี๋ยวพี่บอกพ่อแม่น้องให้ว่าน้องหาเงินยังไงอะไรอย่างเงี้ยโอเคปะ เราเราฉลาดจริงอ่ะเราทำโปรมาขายเราฉลาดจริงว่าแต่น้องแบบ ฉลาดผิดผิดที่ที่ผิดที่นิดนึง ขายได้สองแสนขายโปรอ่ะลง story อ่ะขายโปรได้สองแสน สองแสนก็แบบ ไปหลอกคนละหมื่นสองหมื่นตามเซิร์ฟอ่ะตามเซิร์ฟใหญ่ๆอ่ะหมื่นสองหมื่นหมื่นสองหมื่นอ่ะ ไปหลอกขายโปรเขาอ่ะ หมื่นหนึ่งสองหมื่นอะไรอย่างเงี้ย แหม แล้วเขาแล้วทัก Discord เพื่อนไปด้วยนะอย่างเร็วเลยแล้วด่าเต็มระบบเลยนี่ ฮัลโหลด่าเพื่อนทำไมอ่ะ เพื่อนเขาไม่ได้นิสัยเหมือนมึงมึงฟังกูนะเพื่อนเขาไม่ได้นิสัยเหมือนมึง มึงหิวมึงอยากได้เงินคนเดียวมึงก็รับไปคนเดียวรับไปเต็มเต็ม แค่นั้นเอง อืม น้องนับน้องนับ ชื่อนับ เด็กชายอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กชายอะไรนะ น้องนับ เด็กชาย อะไรวะเนี่ย เวเวเวชุวันเหรอเวชุจันหรือเวชุวันเนี่ย พวงไพบูลย์น่ะ น้องนับ นับน้องนับน้องหนูไม่หันอากาศใบไม้อะนับน้องนับ แหมหนีไม่เอาเพื่อนเลยดิโอ้โหยเพื่อนเขามันไม่ได้นิสัยแบบนั้นแล้วน้อง น้องทำคนเดียวเลยน้องรับไปคนเดียวเลยน้อง และอีกอย่างพ่อเราก็แก่แล้วด้วยอืมไม่ให้คนอื่นด่าพ่อด่าแม่อย่างเงี้ย พ่อกับแม่เราก็ อายุเยอะแล้วด้วย สงสารพ่อกับแม่น้องเนาะ ที่แบบคิดไม่ค่อยได้ อยากจะขายโปรตัวสั่น น้องนับน้องนับ ถูกไหมน้องถูกไหม เคยเห็นที่นอนบ้านน้องน้องน้องนับไหม เนี่ยในกลุ่มอะ โอ้โหที่นอนไม่มีเล่นบนที่นอนเลยโอ้โหใครโพสต์กลุ่มวะเนี่ยดูดิ พี่จันแบบสมจำมันก็จำแมว เอาน้องนับไม่ไม่ต่อแล้วเหรอน้องนับ ขอต่อหน่อยดิน้องนับ น้องนับครับ อยู่ไหมเอ่ย โอ้ยพวกนี้เก่งมันเอาแบบชื่อจริงบัตรประชาชนอะไรมาให้ผมอะแต่ผมไม่บอกนะว่าคืออะไรตรงไหนเอาเป็นว่าผมรู้แค่คนเดียวพอ รู้หมดอะ ฮัลโหลโด
ไปพี่
ใจเย็นนะน้องฝากด้วยเด้อ
ได้จัดการให้แป๊บนึง